สวัสดีค่ะ Quick Review ECMALL วันนี้ขอนำเสนอชุดไฟ แอล อี ดี ขนาด เจ็ดสิบ เซนติเมตร คูณ ห้าสิบ เซนติเมตร มาพร้อมหลอดไฟแบบขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ใส่ได้ สี่ holder หรือว่า สี่ ช่องนะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปสำหรับไฟขั้ว อี ยี่สิบเจ็ด ตอนนี้ที่เรากำลังลองเป็นไฟ แอล อี ดี แบบหลอดข้าวโพดนะคะ ขนาด หกสิบ วัตต์ ส่วนความสว่างก็ขึ้นอยู่กับกำลังไฟกำลังวัตต์ที่เราใส่ไปนะคะ ด้านหลังของตัว holder จะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่สองฝั่งก็คือสามารถปิดเปิดได้ทีละสองหลอดนะคะ เราลองเปิดปิดไฟตัวที่เราใส่ดูนะคะ อันนี้สองหลอด อันนี้สี่หลอด คุม softbox ที่แถมมาเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะคะ ใช้งานง่าย อ่าจะออกมาความสว่างประมาณนี้นะคะที่เราลอง ส่วนตัวไฟนี้จะมาพร้อมขาตั้งที่แถมมาก็คือ สองร้อยแปดสิบ เซนติเมตรแบบโช้คลมนะคะ ไฟตัวนี้เหมาะสำหรับงานไลฟ์สด งานวิดีโอ งานถ่ายภาพนิ่ง เป็นชุดแบบ home set ราคาประหยัดนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถกดใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ